มาดูข้อต่อไปกันเลยครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ถ้าเขากำหนดความหนาแน่นของแก๊สที่ 27 องศาเซลเซียส ความดัน 1 บรรยากาศเนี่ยครับ มีค่า 1.3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขาบอกว่าจงคำนวณหาความหนาแน่นของก๊าซเนี่ยครับ ที่อุณหภูมิ 127 องศาเซลเซียส และมีความดัน 2 บรรยากาศ โอเค ข้อนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการโจทย์ที่ลักษณะเป็นการ เปรียบเทียบ 2 สภาวะใช่ป่ะ ถ้าเปรียบเทียบ 2 สภาวะแสดงว่าหน่วยเนี่ยครับ การเปรียบเทียบหน่วยต้องเป็นหน่วย เดียวกันใช่ป่ะ เพื่อให้หน่วยตัดกันได้ นอกจากนั้นเนี่ยหน่วยเดียวกัน แต่ยกเว้นอยู่อย่างเดียวคืออุณหภูมิ ต้องเป็นหน่วยอะไรครับ เคลวิน เท่านั้น โอเคนะ ก็มาดูกันครับ ข้อนี้เขากล่าวถึงอะไร เขากล่าวถึงความหนาแน่น ดังนั้นการเปรียบเทียบของเราต้องมีความหนาแน่นในพจน์ของการเปรียบเทียบ มาตั้งสูตรกันครับ PV เท่ากับ nRT แต่ว่า N เนี่ยครับเป็น มวล ต่อ มวลโมเลกุลคูณด้วย RT ลองย้าย V ลงมาหารครับ จะได้ P เท่ากับ M ส่วน V เท่ากับ RT คูณด้วย RT ส่วนด้วยมวลโมเลกุล แต่ก้อนเนี่ยครับ มันคือ ความหนาแน่นใช่ป่ะ ดังนั้นจะได้สูตรใหม่ครับว่าเป็น P คูณด้วย MW ถ้าย้าย MW ขึ้นมาเท่ากับ rho RT ขั้นต่อไปครับเรามาวิเคราะห์ว่า ตัวไหนที่เป็นค่าคงที่กันบ้างใน สภาวะสมการนี้โอเคนะ ก็ จะพบว่า T เนี่ยมันไม่คงที่ใช่ไหมเพราะจาก 27 องศาเซลเซียสเปลี่ยนกลายเป็น 127 องศาเซลเซียส ความดันก็ไม่คงที่ใช่ไหมครับ จาก 1 บรรยากาศเป็น 2 บรรยากาศ ค่าความหนาแน่นก็ไม่คงที่ใช่ไหมครับ เพราะว่า เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หา ดังนั้นตัวที่คงที่เนี่ยมีอยู่ 2 ตัวในข้อนี้คือ R ซึ่ง R เนี่ยเป็นค่าคงที่อยู่แล้วเท่ากับ 8.31 ใช่ไหม และ MW เนี่ยเป็นมวลโมเลกุลก็เป็นค่าคงที่ ที่มันเป็นค่าคงที่เนื่องจากว่า อะไรครับ เนื่องจากว่าแก๊สเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนชนิด พอแก๊สไม่เปลี่ยนชนิด แก๊สชนิดเดิมมวลโมเลกุลก็เท่าเดิมใช่ไหมครับ ดังนั้นจะได้ว่า P ส่วนด้วยโร T เท่ากับ R ส่วนด้วย MW ซึ่งจะได้ว่าก้อนเนี่ยเป็นค่าคงที่ จับมันเท่ากับ K จะเปรียบเทียบได้แล้วครับ จะแสดงว่า P1 โร 1 T1 เท่ากับ P2 โร 2 T2 มาดูกันครับ P1 เนี่ย จากเดิม 1 บรรยากาศ กลายเป็น P2 คือ 2 บรรยากาศ โล1เนี่ยครับจาก 1.3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่หน่วยที่ได้มาจริงๆเนี่ยครับก็เหมือนข้อที่แล้วนะ ต้องเป็นหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ แต่ข้อนี้จะเห็นได้ว่ากรัมมันมีโลทั้งสองฝั่ง ก็ หน่วยตัดกันได้พอดีใช่ป่ะ ก็ใช้หน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแทนเข้าไปเลยได้ T1 ครับ T1 คือ 27 องศาเซลเซียส แต่ต้องทำให้เป็นเคลวินโดยการบวก 273 ใช่ไหมก็กลายเป็น 300 เคลวิน มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ 2 ATM เท่ากับโล 2 โล 2 คือสิ่งที่เรา ต้องการหา ดังนั้นโล 2 จะออกมาเป็นหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ โล 1 เป็นหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร T2 เป็น 127 องศาเซลเซียสครับ หรือเอา 273 มาบวกได้ 400 เคลวิน ที่เหลือก็คิดเลขแล้วครับ ก็ ATM ตัด ATM ใช่ป่ะ เคลวินตัดเคลวิน 0 ตัด 0 ก็ 2 ตัด 2 2 ตัด 4 ได้ 2 ใช่ไหมครับ ดังนั้นโล 2 เนี่ยเท่ากับ 3 คูณด้วย 1.3 หารด้วย 2 หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 1.3 คูณ 3 ได้อะไรครับ 3.9 ส่วนด้วย 2 ใช่ป่ะ ดังนั้นตอบ 1.95 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อนี้โดยหลักๆก็คืออาจจะวิเคราะห์โจทย์สักนิดนึงครับว่ามันเป็นโจทย์ที่เกิดจากการเปรียบเทียบ2สภาวะ ดังนั้น ก็ตั้งสมการนี้ขึ้นมาก่อน และจากโจทย์เนี่ยครับเขาให้มันมีตัวแปรความหนาแน่นของแก๊สมาด้วย ดังนั้นเราต้องจัดรูปเล็กน้อยครับ เพื่อให้ สมการของเราเนี่ยมีความหนาแน่นอยู่ด้วย ก็เปรียบเทียบกันได้ครับ ดูว่าค่าไหนเป็นค่าคงที่ จะเห็นได้ว่า MW เนี่ยหรือมวลโมเลกุลเนี่ยเป็นค่าคงที่เนื่องจากว่า แก๊สไม่เปลี่ยนชนิด ก็เปรียบเทียบกันออกมาครับ ก็จะได้ โล 2 หรือความหนาแน่นที่สภาวะที่2เนี่ยครับเป็น 1.95 กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง